สวัสดีครับทุกท่านนะครับ หลายอาทิตย์แล้วเราพูดถึงเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ และคำเทศนาบนภูเขาของพระองค์ และเราเห็นว่าพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อจะสร้างแผ่นดินสวรรค์ เพื่อจะสร้างแผ่นดินของพระเยซูในโลกนี้นะครับ และพระเยซูมาเพื่อจะเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่อยู่เหนือแผ่นดินของพระองค์นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในพันธสัญญาเดิม คำทำนายของผู้เผยพระวจนะหลายคนประกาศว่าวันหนึ่งพระคริสต์จะมา และชาวอิสราเอลทุกคนกำลังรอวันนั้น แต่พี่น้องครับ สิ่งที่เราเห็นจากคำสอนของพระเยซูและเมื่อเราดูชีวิตของพระองค์ เราเห็นว่าพระองค์ไม่ใช่เป็นแต่กษัตริย์ยิ่งใหญ่ แม้ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างนั้นนะครับ พระเยซูทรงเป็นอิมมานูเอล นั่นคือพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และพระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ทำไม เพื่อจะเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เท่านั้นไหม มากกว่านั้นนะครับ พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะแสดงว่าพระองค์ทรงรักเรา และวันนี้อยากให้คุณเข้าใจว่าพระองค์ทรงรักคุณนะครับ พระองค์ไม่มาเพื่อจะเป็นหัวหน้าของคุณเท่านั้น ไม่มาเพื่อจะเป็นเจ้านายของคุณเท่านั้น แม้ว่านี่เป็นความจริงนะครับ พระองค์มาเพื่อจะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณ มาเพื่อจะเป็นพระบิดาพ่อของคุณ พี่ชายของคุณ ผู้ทรงรักคุณ และอยากจะช่วยคุณด้วย ในพันธสัญญาเดิมมีเล่มหนึ่ง เราเรียกว่าอิสยาห์ อิสยาห์เป็นผู้เผยพระวจนะผู้หนึ่ง และอิสยาห์เคยสอนว่าวันหนึ่งพระคริสต์จะมา พระเมสสิยาจะมา และเขาเขียนในหนังสืออิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม แบบนี้เลยนะครับ เขาเขียนว่า แน่ก็เดียว ท่านแบกความเจ็บของพวกเรา และหอบความเจ็บปวดของเราไป ข้อนี้กำลังพูดถึงพระคริสต์ และเมื่อพระองค์มา พระองค์จะมาเพื่อจะช่วยเรา รักษาโรคของเรา และแสดงว่าพระองค์ทรงรักเรา เหมือนเราดูอยู่แล้ว คำเทศนาบนภูเขาเป็นคำสอนของพระเยซูเกี่ยวกับชีวิตของคนที่ตามพระองค์ไป แต่เมื่อเราเริ่มเรียนในหนังสือมัทธิวบทที่แปดนะครับ เราจะเห็นว่าพระเยซูทำหลายสิ่งหลายอย่างมากกว่าสอนเท่านั้น แต่พระเยซูแสดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เมื่อพระองค์แสดงความรักในการรักษาโรคของหลายคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูมัทธิวบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบสองนะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มกับมัทธิวบทที่แปดข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ขอให้เราอ่านดู เมื่อพระองค์เสด็จลงมาจากภูเขาแล้ว มหาชนติดตามพระองค์ไป เหมือนเราพูดอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูเทศนาบนภูเขา พระเยซูสอนหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก แสดงว่าแผ่นดินของพระองค์จะไม่เหมือนแผ่นดินของโลกนี้นะครับ แต่เมื่อพระเยซูลงจากภูเขานั้น มีประชาชนหลายคนตามพระเยซูไป เขาตามพระเยซูทำไมครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาฟังคำสอนของพระองค์ และเห็นว่าเป็นคำสอนไม่เหมือนคนอื่นในโลกนี้นะครับ และในข้อที่สองเราเห็นว่า ขณะนั้นมีคนโรคเรื้อน มากราบไหว้พระองค์ แล้วทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพียงแต่พระองค์จะโปรด ก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้ ในสมัยนั้น ถ้าใครเป็นโรคเรื้อนนะครับ เป็นโรคที่น่ากลัวมาก ผิวของเขาจะเสีย และหลายคนเชื่อว่าเขาอาจจะติดโรคนั้นได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นต้องอยู่คนละที่ เขาจะอยู่กับญาติพี่น้องอีกไม่ได้เลยนะครับ เขาต้องออกจากบ้าน ออกจากหมู่บ้านเลย และไปอยู่ที่เป็นแต่คนโรคเรื้อนเท่านั้นนะครับ แต่คนนี้อาจจะเคยได้ยินว่าพระเยซูเป็นผู้สอนพิเศษ พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ และคนนี้มาหาพระเยซู ขอพระเยซูทรงช่วยรักษาให้หาย ต่อไปในข้อที่สาม พระองค์ยื่นพระหัตถ์และทรงสัมผัสเขา แล้วตรัสว่าเราพอใจแล้ว จงหายสะอาด ในทันใดนั้น โรคเรื้อนของเขาก็ได้รับการชำระให้สะอาด โอ้โห คุณเห็นไหม คนนี้มาหาพระเยซู เรียกพระเยซูว่าพระผู้เป็นเจ้า และเมื่อพระเยซูรักษาคนนี้ รักษาในเวลาหนึ่งวินาทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานๆ แสดงฤทธิ์อำนาจของพระเยซู และเหมือนผมพูดอยู่แล้วนะครับ ในสมัยนั้นหลายคนกลัวเขาจะติดโรคเรื้อนนั้น ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆคนที่เป็น แต่พระเยซูยินดีที่จะแตะคนนี้คุยกับคนนี้และรักษาให้หายด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่แสดงว่าพระเยซูไม่กลัวใคร แต่พระเยซูทรงรักเราทุกท่าน แม้ว่าเราเป็นโรค หรือแม้ว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก พระเยซูยังรักเราอยู่นะครับ และหลังจากที่พระเยซูรักษาให้หายคนนี้นะครับ พระเยซูสั่งให้เขาทำอะไร ข้อที่สี่นะครับ พระเยซูตรัสสั่งเขาว่า อย่าเล่าให้ใครฟัง แต่จงไปแสดงตัวกับปุโรหิต และถวายเครื่องบูชาตามซึ่งโมเสสได้สั่งไว้ เพื่อเป็นหลักฐานต่อคนทั้งหลายว่าเจ้าหายโรคแล้ว พวกอิสราเอลเห็นว่าพันธสัญญาเดิมและกฎระเบียบของโมเสสเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ และเป็นสิ่งที่เขาต้องเชื่อฟังด้วย และพระเยซูอยู่ในประเทศอิสราเอล พระเยซูเป็นชาวอิสราเอล พระเยซูสั่งให้คนนี้ตามคำสั่งของโมเสสวันนั้น และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก พระเยซูบอกว่าอย่าอย่าบอกใคร อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้นะครับ โอ้แปลกนะ พระเยซูไม่เหมือนนักเทศในสมัยนี้ ถ้าเป็นนักเทศในสมัยนี้ อย่าให้ทุกคนรู้จักเรา ถ้าเรามีช่อง YouTube หรืออะไรนั้น เราหวังว่าทุกคนจะฟังชื่อของเรา แต่พระเยซูไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พระเยซูมีแผนการ และพระเยซูมีเป้าหมายชีวิตของพระองค์ เพราะฉะนั้นสำหรับเวลานั้นเองนะครับ พระเยซูรู้แน่นอน ถ้ามีหลายคนตามพระองค์ไป จะเป็นสิ่งที่เป็นจะเป็นอุปสรรคในแผนการของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระเยซูบอกว่าเดี๋ยวอย่าบอกหลายคนว่าพระองค์ทรงรักษาโรคของคุณ ต่อไปนะครับ ในข้อที่ห้านะครับ เราเห็นว่า เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองคาเพอร์นาอุม มีนายร้อยคนหนึ่งมาอ้อนวอนพระองค์ ก่อนเราอ่านต่อนะครับต้องเข้าใจว่านายร้อยคือใครนะครับ เราเคยพูดหลายครั้งแล้วและคุณเคยฟัง เรื่องนี้แน่นอนในสมัยของพระเยซูประเทศอิสราเอลอยู่ใต้การบังคับของ โรมของรัฐบาลโรม และมีทหารโรมอยู่แถวนั้นเพื่อจะควบคุมประเทศอิสราเอล และชาวอิสราเอลทุกคนเกลียดชาวโรมมากนะครับไม่ชอบชาวโรมเลย แต่นายร้อยเป็นทหารของประเทศโรม คิดดีๆนะครับพระเยซูเป็นชาวอิสราเอล และชาวอิสราเอลเกลียดชาวโรมมากแต่นายร้อยคนนี้เป็นทหารที่มีตำแหน่งสูงมาหาพระเยซูพระเยซูจะตอบสนองยังไง พระเยซูจะปฏิเสธคนนี้ไหมหรือพระเยซูจะช่วยเขาลองดูข้อต่อไปนะครับข้อที่หก และนายร้อยคนหนึ่งมาอ้อนวอนพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า บ่าวของข้าพระองค์เป็นง่อยอยู่ที่บ้านทนทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราจะไปรักษาเขาให้หาย โอ้โหเห็นไหม ในวินาทีนั้นพระเยซูไม่รอเลยพระเยซูตอบสนองว่าเดี๋ยวจะไปรักษาถ้าคุณขอพระองค์จะช่วย เห็นไหมพระเยซูไม่ใช่รักชาวอิสราเอลเท่านั้นพระเยซูไม่ใช่รักคนที่เป็นโรคเรื้อนเท่านั้นแต่พระเยซูทรงรักทุกคน แต่เมื่อพระเยซูบอกว่าพระองค์จะไปบ้านของนายร้อยคนนี้และรักษาให้ นายร้อยคนนี้ตอบสนองยังไงครับข้อที่แปด นายร้อยคนนั้นทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์เข้าใต้ชายชายคาของข้าพระองค์ขอพระองค์ตรัสเท่านั้น บ่าวของข้าพระองค์ก็จะหายโรค เพราะว่าข้าพระองค์อยู่ใต้อำนาจคนอื่นและมีพวกทหารอยู่ใต้อำนาจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะบอกแก่คนนี้ว่าไป เขาก็ไป บอกแก่คนนั้นว่ามาเขาก็มาบอกทาสของข้าพระองค์ว่าจงทำสิ่งนี้เขาก็ทำคุณเห็นไหม นายร้อยคนนี้ ไม่ต้องการให้พระเยซูมาบ้านของเขาเลย เขาเชื่อว่าพระเยซูถ้าพระเยซูตรัสเท่านั้นถ้าพระเยซูพูดเท่านั้นสิ่งนั้นก็พอ คิดดีๆนะครับผมไม่ทราบว่าบ้านของนายรอยคนนี้อยู่ไหนหรือต้องเดินกี่กิโลเพื่อจะไปบ้านของเขาแต่เขาเชื่อว่าถ้าพระเยซูแต่พูดเท่านั้นอัศจรรย์จะเกิดขึ้น คนนั้นจะให้หายแม้ว่าพระเยซูไปหรือไม่ไปโอ้แสดงว่านายร้อยคนนี้มีความเชื่อมากนะครับต่อไป ในข้อที่สิบเมื่อพระเยซูทรงได้ยินดังนั้นก็ประหลาดพระทัยหนัก ตรัสกับบรรดาคนที่ตามพระองค์ว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เราไม่เคยพบศรัทธา ที่ไหนมากเท่านี้แม้ในอิสราเอล โอ้โหแม่ว่าแน่ว่าเมื่อพระเยซูพูดอย่างนี้ชาวอิสราเอลหลายคนจะโกรธไม่พอใจเพราะชาวอิสราเอลเชื่อว่าเขาเป็นคนพิเศษของพระเจ้าแต่ตอนนี้พระเยซูกำลังสรรเสริญชาวโรมันชาวโรมที่เป็นทหารเป็นคนที่ชาวอิสราเอลน่าจะเกลียดมากนะครับต่อไปข้อที่สิบเอ็ดพระเยซูพูดมากกว่านี้อีกว่า เราบอกพวกท่านว่า คนจำนวนมากที่มาจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกจะมาร่วมงานเลี้ยงกับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบในแผ่นดินสวรรค์ โอ้โห เมื่อชาวอิสราเอลฟังสิ่งเหล่านี้เขาจะไม่พอใจกับพระเยซูแน่นอนนะครับแต่พระเยซูบอกว่าพระเจ้าทรงรักคนอื่นๆด้วยแม้ว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้แม้ว่าเป็นคนที่ไม่มาจากประเทศอิสราเอลพระเจ้ารักคนนั้นด้วยนะครับนี่เป็นคำสอนและนี่เป็นความเชื่อไม่เหมือนคนอื่นๆในประเทศอิสราเอล ทุกคนในประเทศอิสราเอลในสมัยนั้นเชื่อว่ามีแต่ชาวอิสราเอลเป็นคนที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้า คนต่างชาติทุกคนอื่นๆเป็นคนชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าเขาคิดอย่างนั้นนะครับแต่พระเยซูสอนให้เขารู้ว่าไม่ใช่ครับพระเจ้าทรงรักทุกคนและในวันสุดท้ายนะครับ ทุกคนจะมีโอกาสเข้าในแผ่นดินสวรรค์และพระเยซูใช้ชื่อของคนที่มาจากประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลเป็นคนที่เขานับถืออับราฮัมอิสอัคและยาโคบนี่เป็นคนที่เป็นเป็นเป็นบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลเป็นคนที่ชาวอิสราเอลนับถือมากนะครับแต่พระเยซูกำลังสอนสิ่งที่ทำให้ชาวอิสราเอลไม่พอใจข้อที่สิบสองมากกว่านั้นอีกพระเยซูบอกว่า แต่ทายาททั้งหลายของแผ่นดินนั้นจะถูกขับไล่สายส่งออกไปในที่มืด ที่นั้นจะมีเสียงร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฝัน โอ้โหเห็นไหม ไม่ใช่พระเยซูบอกว่าคนอื่นจะมีโอกาสเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้ แต่มากกว่านั้นพระเยซูบอกว่าชาวอิสราเอลบางคน จะไม่มีโอกาสเข้าไปแผ่นดินสวรรค์ได้เพราะว่าเขาไม่มีความเชื่อ ชาวอิสราเอลเชื่อว่า ชาวอิสราเอลเองชาวอิสราเอลเท่านั้นจะมีโอกาสเข้าไปแผ่นดินสวรรค์ แต่พระเยซูกำลังสอนว่าแม้ว่าเป็นคนประเทศอะไรก็ได้ชาวไหนก็ได้นะครับชาวอิสราเอลก็ได้หรือคนต่างชาติก็ได้นะครับคนที่มีความเชื่อมีโอกาสเข้าไปแผ่นดินสวรรค์และถ้าชาวอิสราเอลไม่มีความเชื่อเขาเข้าไปแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ ต่อไปนะครับพระเยซูตอบสนองอะไรบ้างกับ นายร้อยคนนี้นะครับข้อที่สิบสาม แล้วพระเยซูจึงตรัสกับนายร้อยว่าจงกลับบ้านเถิดท่านมี ศรัทธาแล้วจงได้ผลตามศรัทธานั้น ในทันใดนั้นเองบ่าวของเขาก็หายเป็น ปกตินะครับ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฤทธิ์อำนาจของพระเยซูพระเยซูรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อนได้ชาวอิสราเอล และพระเยซูทรงรักษาคนที่เป็นชาวโรมด้วยได้ และพระเยซูสอนว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากด้วย ต่อไปข้อที่สิบสี่นะครับ เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของเปโตร ก็ทอดพระเนตรเห็นแม่ยายของเปโตร นอนป่วยจับไข้อยู่ เปโตรเป็นสาวกของพระเยซูคนหนึ่ง และเมื่อไปบ้านของเปโตรเห็นว่าแม่ยายของเปโตรไม่สบาย พระเยซูรักษาคนโรคเรื้อนแล้วพระเยซูรักษาคนชาวโรมแล้วพระเยซูจะรักษาคนนี้ด้วยไหมลองดูข้อที่สิบห้านะครับ พอพระองค์ทรงสัมผัสมือนาง ไข้ก็หายนางจึงลุกขึ้นปรนนิบัติพระองค์ โอ้โหขอบคุณพระเจ้าพระเยซูรักษาแม่ยายของเปโตรด้วยนะครับ เราเห็นชัดเจนแล้วพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจรักษาโรคของคนได้แต่พระเยซูทำอะไรมากกว่านั้นได้ไหมลองดูในข้อที่สิบหก พอค่ำลง พวกเขา พาคนจำนวนมากที่มีผีสิงหามาหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงขับผีออกด้วยพระดำรัสและบรรดาคนเจ็บป่วยนั้น พระองค์ก็ทรงรักษาให้หายนะครับ ในข้อนี้เราเห็นว่าบางคนมีผีสิงด้วย ไม่ใช่โรคทุกอย่างและทุกแบบมาจากผีสิงนะครับ และในสมัยนี้เขารู้ด้วย มีโรคที่มาจากร่างกายของเรา แต่การมีผีสิงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่แม้ว่าเป็นวิญญาณชั่วก็ได้ พระเยซูขับออกได้นะครับ แม้ว่าเป็นโรคหลายแบบนะครับ พระเยซูรักษาได้ และในข้อที่ สิบเจ็ด เราเห็นว่า ทั้งนี้เพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะที่ตรัสผ่านอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะที่ว่า ท่านแบกความเจ็บไข้ของเรา และหอบโรคของเราไป ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูมาเพื่อจะเป็นพระคริสต์เพื่อจะเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ แต่พระเยซูมาเพื่อแสดงความรักของพระเจ้าด้วย โดยการรักษาโรคของหลายคน แม้ว่าเป็นชาวอิสราเอลก็ได้ หรือคนต่างชาติก็ได้ พระเยซูรักษาให้ และมากกว่านั้นพระเยซูแสดงว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเหนือ วิญญาณชั่วด้วย ขับให้มันออกเลยด้วย นี่คือ ความรักและอำนาจของพระเยซูเพื่อจะรักษาคนที่เจ็บนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราดูว่าพระเยซูรักษาหลายคน แน่นอนต้องมีคนเยอะแยะอยากจะตามพระเยซูไป เขาอาจจะรู้สึกเหมือนโอ้ถ้าพระเยซูรักษาโรคได้ชีวิตของเราจะสบายสบายถ้าเราตามพระองค์ไป แต่ในข้อที่สิบแปดเราเห็นว่า เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นฝูงชนมาล้อมพระองค์ไว้ พระองค์จึงตรัสสั่งให้ข้ามฟากไป พระเยซูตอบสนองในวิธีที่อาจจะทำให้รู้สึกทำให้เรารู้สึกสงสัย พระเยซูอยู่ริมทะเลกาลิลีนะครับ และเมื่อมีหลายคนอยากจะตามพระองค์ไป พระเยซูบอกว่าเราจะข้ามฟากไป เพราะว่าพระเยซูมีแผนการที่จะประกาศข่าวประเสริฐ ประกาศแผ่นดินสวรรค์หลายที่ในประเทศอิสราเอล แต่มีคนคนหนึ่งมาหาพระเยซู และคนนั้นพูดว่าในข้อที่สิบเก้า ขณะนั้นมีธรรมจารย์คนหนึ่งมาหาพระองค์ทูลว่า ท่านอาจารย์ ท่านไปทางไหน ข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้น พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า หมาจิ้งจกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ เห็นไหม พระเยซูอยากให้คนนั้นเข้าใจว่าถ้าคุณตามพระองค์ไป อย่าคิดว่าชีวิตของคุณจะสบายสบายตลอด ใช่ครับ พระเยซูรักเรา ใช่ครับ พระเยซูมีฤทธิ์อำนาจ ใช่ครับ พระเยซูรักษาโรคของมนุษย์ได้ พระเยซูรักษาโรคของคุณได้ แต่พระเยซูสัญญาว่า ถ้าคุณตกลงว่าคุณจะตามพระองค์ไป ไม่มีความหมายว่าชีวิตของคุณจะสบายสบาย และนี่เป็นความจริงในสมัยนี้ด้วยนะครับ อย่าคิดว่าถ้าคุณตามพระเยซูไป คุณจะมีเงินเยอะแยะ คุณจะไม่เจอปัญหาเลย สุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายของคุณจะแข็งแรงตลอด คุณจะมีบ้านสวยงาม อย่าคิดอย่างนั้น พระเยซูเองไม่มีบ้านสวยงามในสมัยนั้น พระเยซูเองรู้ว่าไม่มีที่นอนเลย ไม่มีที่ที่พักผ่อนได้เลย ถ้าเจ้านายของเรา ถ้าหัวหน้าของเราคือพระเยซู ถ้าพระองค์ไม่มีที่พักผ่อนเลย คุณคิดคุณคิดว่าสาวกของพระเยซูจะมีที่พักผ่อนเหรอ ขอบคุณพระเจ้า ชีวิตของเราหลายครั้งก็สบายมาก และเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้น แต่อย่าคิดว่าถ้าคุณตามพระเยซูไป ชีวิตของคุณจะสบายตลอดเลยนะครับ ต่อไปในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด มีอีกคนหนึ่งมาหาพระเยซูคุยกับพระองค์แบบนี้นะครับ คนหนึ่งในพวกสาวกของพระองค์มาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพพ่อของข้าพระองค์ก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของพวกเขาเองเถิด โอ้โห ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พระเยซูพูดสิ่งที่ไม่สุภาพเลย พระเยซูพูดสิ่งที่ผิดมารยาทแน่นอนนะครับ แต่ต้องเข้าใจดีๆนะครับ พระเยซูใช้อุปมา พระเยซูใช้สุภาษิตเพื่อจะช่วยเราเข้าใจบางสิ่งบางอย่างนะครับ ใช่ครับ เราควรจะนับถือพ่อแม่ของเรา ถ้าพ่อของเราเสียชีวิต เราควรจะช่วยมีงานศพให้พ่อของเรา แต่ที่นี่พระเยซูอยากให้สาวกของพระองค์เข้าใจว่า การรับใช้พระองค์การตามพระเยซูไป เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าอะไรในโลกนี้นะครับเหมือนพระเยซูกำลังถามเขาว่า โอเคคุณรักพ่อของคุณไหมแต่คุณรักพระองค์มากกว่าคุณรักพ่อไหม ไม่มีความหมายว่าถ้าเรามีญาติหรือพี่น้องที่เสียชีวิตเราจะจัดงานศพให้เขาไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่อันนี้ไม่ใช่ความหมายของพระเยซู แต่พระเยซูอยากให้สาวกของพระองค์เข้าใจว่าเมื่อเราตามพระองค์ไป หลายครั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่สะดวกสำหรับเรา เมื่อเราตามพระองค์ไปบางครั้งเราต้องเจอสิ่งที่ยากลำบาก เมื่อเราตามพระองค์ไปบางครั้งญาติพี่น้องของเราพ่อของเราหรือแม่ของเราอาจจะเข้าใจผิดและอาจจะมองดูเราเหมือนโอ้คุณรักพระเยซูเหมือนคุณรักพ่อเหรอคุณรักพระเยซูเหมือนคุณรักแม่เหรอ และเขาอาจจะว่าเราด้วย พี่น้องครับอย่าตกใจพระเยซูตักเตือนให้เรารู้ก่อนเวลาถ้าเราตามพระองค์เราต้องรักพระองค์ก่อนเรารักอะไรหรือรักใครอื่นๆในโลกนี้นะครับ คำถามคือ คุณอยากจะเป็นสาวกของพระเยซูไหม อย่าคิดว่า ถ้าคุณตามพระเยซูไปชีวิตของคุณจะง่ายๆนะครับพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจไหมแน่นอนพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าไหมครับแน่นอนพระเยซูทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าไหมครับแน่นอนพระเยซูอยากให้เราตามพระองค์ไปไหมครับแน่นอน ตามพระองค์ไปเป็นสิ่งที่เราควรจะทำไหมแน่นอน แต่อย่าคิดว่าเมื่อคุณตกลงว่าคุณจะตามพระเยซูไปคุณจะเป็นพลเมืองในแผ่นดินของพระองค์คุณจะเป็นคนที่เชื่อฟังรัฐธรรมนูญของพระองค์คุณจะเป็นคนที่ รักและตามพระองค์ไปอย่าคิดว่าชีวิตของคุณจะเป็นชีวิตสบายสบายบางครั้งจะยากมาก ถ้าพระเยซูมีชีวิตลำบากสาวกของพระเยซูบางครั้งต้องมีชีวิตลำบากด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณพระเจ้าคุ้ม การตามพระเยซูก็คุ้มนะครับ ทุกคนในโลกนี้แม้ว่าเขาตามพระเยซูไปหรือไม่ตามพระเยซูไปทุกคนต้องเจอสิ่งที่ยากลำบากในชีวิตนี้ แต่เมื่อคุณเจอสิ่งที่ยากลำบากในชีวิตนี้ คุณมีใครช่วยคุณไหม คุณมีพระผู้เป็นเจ้าไหม คุณมีพระเยซูไหม พี่น้องครับ แม้ว่าเราเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเยซูเพื่อจะรักษาโรคของมนุษย์วันนี้ อยากให้คุณเข้าใจว่าพระเยซูรักษาโรคความผิดบาปด้วยได้ ปัญหาใหญ่สุดของเราทุกท่านนะครับ คือเราเป็นคนบาป เราไม่สมควรที่จะเข้าในแผ่นดินของสวรรค์ได้นะครับ แต่พระเยซูกำลังเรียกเรา พระเยซูกำลังเรียกคุณด้วยนะครับ อยากให้คุณตามพระองค์ไป คุณพร้อมไหม หวังว่าพระเจ้าจะเตรียมจิตใจของคุณ ให้คุณจะพร้อมที่จะตามพระเยซูไป ขอให้พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ